อีกอย่างหนึ่งที่ไม่อยากบอกใครแล้วก็ไม่กล้าบอกใครเลย คือการที่ฉันเป็น BookTok ที่ตัดสินหนังสือจากหน้าปกเว้ย คือจะบอกว่าเป็นการตัดสินหน้าปกว่าหนังสือเล่มนี้ดีไม่ดี อันนี้ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเป็นการตัดสินใจซื้อ เราต้องดูคุณค่าภายในหนังสือสิคุณ แต่จะทำยังไงได้ก็กูไม่รู้เนื้อหาข้างใน ก่อนที่กูจะซื้อมา กูก็ไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไร ฉันก็ต้องดูหน้าปกก่อนแล้วฉันก็ค่อยซื้อมา พยายามจะปฏิเสธแล้วว่า
ฉันเป็นคนเห็นคุณค่าจากภายใน ฉันไม่ตัดสินอะไรจากภายนอกผิวเผิน
แต่จริงๆ แล้วเวลากูไปอยู่หน้า shelf ทีไรกูก็หยิบหนังสือปกสวยมาก่อนเสมอ ซึ่งปีนี้นะคะ NAIINREADERSAWARDS เขาก็มีรางวัลหนังสือปกสวย
เฮ้ย เราไม่ควรที่จะให้คุณค่ากับแค่หน้าปกหรือเปล่า
แต่อย่าลืมนะคะว่าหน้าปกแต่ละหน้าปกที่กว่าจะผลิตออกมาได้นั้นนะมันต้องผ่านกระบวนการของนักวาดนักออกแบบไม่น้อยเลย และปฏิเสธไม่ได้เลยว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ทำหนังสือปกสวยมาก ถ้าทุกคนเห็นหนังสือแปลหลาย ๆ เล่มนะคะ ที่แบบว่าปก original แปลงมาเป็นไทยอะน้อยมากที่จะเห็นว่ามันไม่สวยอะส่วนใหญ่คือมันจะสวยมากแล้วมันเป็นงาน art อย่างหนึ่ง คือโบนัสเป็นคนชอบงาน art มาก ถ้ามีโอกาสก็จะซื้องาน art งาน craft จากศิลปินไทยเสมอๆเลย พอมาเห็นหน้าปกที่ออกแบบโดยนักออกแบบไทยเราก็อยากจะสนับสนุนนะแล้วก็นอกจากนี้นะคะ NAIINREADERSAWARDS ปีนี้เขาก็มีหลากหลายหมวดหมู่ก็สามารถไปโหวตกันได้ 1 คนโหวตได้ทุกหมวดหมู่ หมวดหมู่หนึ่งโหวตได้ประมาณ3 choice นะคะร่วมใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะ เขาก็จะประกาศรางวัลเร็วๆนี้แล้วแหละทุกคน อย่าลืมไปโหวตกัน